ครับ
อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องติดตามกันตอนนี้หลายคนอยากรู้ว่าแล้วโนรูเช้านี้อยู่จุดไหนเส้นทางการเคลื่อนตัวจะไปจุดไหนอย่างไรบ้าง
อืม ครับ
เพราะก่อนหน้านี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอยู่กันแทบทุกชั่วโมงเหมือนกันนะครับ
ครับ
เราจะไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดกับคุณภัทราพร ตันงาม รายงานมาจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ เชิญครับ
คุณชสารคุณวิริศคะที่วอรูมกรมอุตุนิยมวิทยาที่นี่ค่ะบางนา ถือว่ายังคงมอนิเตอร์กันข้ามวันข้ามคืนเลยนะคะ หลังจากที่พายุโนรูนั้นเข้าสู่ประเทศไทยช่วงหกโมงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ ผ่านไปแล้ว สิบสอง ชั่วโมงนะคะ วันนี้ที่ทางโนรูผ่านจังหวัดไหนแล้วบ้างนะคะ ที่เป็นศูนย์กลางของพายุ วันนี้ทิศทางแนวโน้มจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างไรหรือไม่ค่ะ กรุงเทพมหานครตอนนี้เจอหางของโนรูแล้วหรือยังนะคะวันนี้เราจะมาติดตามกันค่ะ ตอนนี้ดิฉันอยู่กับรองอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ มาอัปเดตสถานการณ์กันค่ะท่าน ล่าสุดตกลงตอนนี้โนรูผ่านมากี่จังหวัดแล้วคะศูนย์กลาง และตอนนี้อยู่ที่ไหนแล้วคะ
เอาวันนี้เลยครับ คือเมื่อพอมันขึ้นที่อุบลราชธานีแล้วเมื่อคืนมันผ่านที่อำนาจเจริญ
ค่ะ
อำนาจเจริญเนี่ยมีฝนตกหนักมากวัดปริมาณฝนได้หนึ่งร้อยสามสิบห้ามิล
ค่ะ
ทีนี้มันก็ไปตอนนี้ศูนย์กลางอยู่ที่คำเขื่อนแก้วเมื่อเวลาตีสี่นะศูนย์กลางอยู่คำเขื่อนแก้ว
จังหวัด
จังหวัดยโสธร
ยโสธรนะคะ
นะครับเพราะฉะนั้นผลกระทบที่เกิดขึ้นอย่างที่อย่างที่ได้ได้เรียนให้พี่น้องประชาชนทราบไปเมื่อวานนี้คือจะอีสานตอนกลางมาอีสานตอนล่างคือมีผลกระทบเยอะที่สุดปริมาณฝนเกือบทุกจังหวัดเลยฮะมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับแต่อีสานตอนบนมีฝนตกเหมือนกันแต่ผลกระทบยังไม่เท่าอีสานตอนกลางและอีสานตอนล่างจากในแนวของพายุเคลื่อนผ่านนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราคาดว่าพายุลูกนี้จะเคลื่อนอยู่ไปถึงตอนกลางของประเทศนี่แหละนะครับยังเป็นพายุ
ค่ะ ค่ะ
depression อยู่เพราะนั้นผลกระทบที่เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
ผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยจะทำให้มีฝนตกไอ้สีสีเนี้ยคืออันนี้คือบริเวณที่มีฝนตกแล้ว
ค่ะสีฟ้าสีน้ำเงินนี่นะคะรวมถึงสีเขียวด้วย
ในขณะนี้ใช่ครับคือฝนทั้งหมดเลยเพราะนั้นศูนย์กลางอยู่นี่เนี่ยอยู่ที่คำเขื่อนแก้วตรงนี้ครับนี่ของของจังหวัดยโสธรนะครับกำลังเคลื่อนตัวทางตะวันตกค่อนเหนือเล็กน้อยนี่คือแนวพายุทั้งหมดนะครับนี่คือฝนนะครับฝนที่ตกขึ้นตัวพายุอยู่แค่นี้ประมาณแค่นี้นะครับอันนี้คือขอบขอบพายุขอบหน้าของพายุตรงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนี่ยมันได้รับผลกระทบแล้วรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออกด้วยภาคกลางก็ได้รับผลละนะอันนี้คือ
นี่คืออิทธิพลของโนรูอย่างเดียวเลยนะค่ะ
ของโนรู อันนี้คือทางอ้อมมันไกลนะครับอันนี้อิทธิพลของลมที่พัดเข้าสู่พายุตัวนี้แหละ
นี่คือตายแล้วนะ
นะครับ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ครับคือคือภาคใต้เพราะฉะนั้นลักษณะแบบนี้คลื่นลมจะแรงนะทั้งฝั่งทั้งสองฝั่งเลยเพราะฉะนั้นต้องการเดินเรือเนี่ยต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังเรือเล็กต้องงดออกจากฝั่งไว้ก่อนในช่วงสองสามวันนี้นะครับจนกว่าว่าพายุเนี้ยจะอ่อนกำลังลงอีกและจะสลายตัวไป
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับ
วันนี้วันนี้ทิศทางพายุเนี่ยค่ะเรียกว่าแช่ไหมคะหรือว่าไปเร็วคะ
เอา ถือว่าการเคลื่อนตัวเนี่ยยังช้าอยู่
ค่ะ
นะสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
โอ้เอื่อยๆไปเลยนะคะ
ครับเราคิดว่าพายุลูกนี้วันนี้ก็อยู่ตรงตอนกลางของประเทศไทยเราเนี่ยอันนี้ฝนจะตกแช่
นั่น ค่ะฝน
นะหนักบ้างเบาบ้างสลับกัน นะปริมาณฝนเนี่ยแน่นอนวันนี้จะมีหลายที่ที่เกินหนึ่งร้อยมิลนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีหลายพื้นที่เหมือนกันที่เกินสามสิบห้ามิลคืออยู่ในเกณฑ์ฝนตกหนักนะครับ
ค่ะก็ยังอยู่แถวแถวภาคตะวันออกเฉียงเหนืออยู่ใช่ไหมคะ
ในบริเวณที่พายุเคลื่อนผ่าน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือวันนี้นะทั้งภาคเหนือตอนล่างด้วยภาคกลาง นะครับกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกด้วยอันนี้คือแนวที่รับอิทธิพลของพายุ
โอ้ ค่ะ
นะครับส่วนบริเวณภาคเหนือเนี่ยมีเหมือนกันแต่ยังไม่ไม่เท่ากับภาคเหนือตอนล่าง นะครับ
ค่ะก่อนนี้ทิศทางอย่างทั้งเมื่อคืนนี้กรุงเทพก็ตกฉ่ำกันมาตลอดทั้งคืนรวมถึงตอนนี้ด้วยที่เรากำลังพูดคุยอยู่นี่เป็นอิทธิพลจากโนรูแล้วด้วยใช่ไหม
จากโนรูครับนั่นขอบนะมาขอบขอบนะ
แค่ขอบขอบนะคะ
ตัวมันอยู่ไกลอยู่นะศูนย์กลางยังอยู่ไกลอยู่เดี๋ยวเข้ามาปุ๊บเนี่ยใกล้ๆศูนย์กลางเนี่ยการปั่นป่วนของลมเยอะมากนะครับ
ค่ะ ท่านรองตอนนี้ถ้าอย่างนั้นเนี่ยค่ะทิศทางสถานการณ์ของโนรูจะยังอยู่ในบ้านเราเมื่อวานท่านรองบอกว่าสามวัน
สามวัน
ยังเป็นตามนั้นอยู่ไหมคะ
ยังเป็นตามนั้นอยู่ครับวันนี้วันหนึ่งแล้วก็พรุ่งนี้อีกนะครับ
พรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
ยังมีอิทธิพลอยู่ครับ
แต่ทิศทางวันนี้ก็คือฝนจะตกแบบช่ำๆสลับกันอยู่อย่างนี้นะ
อย่างนี้ครับคือบริเวณทั้งหมดเลยทั้งภาคกลางนะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือตอนล่างแล้วก็ภาคใต้นี่อิทธิพลทางอ้อมอยู่แล้วนะครับนี่ภาคตะวันออก
ค่ะ
ภาคเหนือตอนบนไม่ใช่ว่าจะไม่เจอ
ค่ะ
นะครับได้รับอิทธิพลแต่ความรุนแรงจะลดจะน้อยกว่าภาคเหนือตอนล่าง
ค่ะดูแล้วนี่ภาคกลางก็ไม่น้อยนะคะกรุงเทพเองก็ดูเหมือนเต็มๆเหมือนกันนะคะ
ครับ เนี่ยฝนทั้งนั้นเลยครับเนี่ยเนี่ยฝนทั้งนั้นเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะโอเคค่ะช่วง
เพียงแต่ว่าแต่บางเวลาเนี่ยมันอาจจะหยุดบ้างแล้วก็ต่อไปก็ตกบ้างนะครับ
ค่ะคนที่อยู่พื้นที่ริมน้ำมันจะต้องตั้งรับตื่นตัวเพราะว่า
เหมือนเดิม เหมือนเดิม
ที่ท่านรองบอกว่าบางที่น้ำมันล้นไปแล้วใช่ไหมคะ
คือมันเติมน้ำอย่างเดียวตอนนี้
ค่ะ
ตอนนี้น้ำมันเต็มแล้วก็เติมน้ำลงไปนะครับคือล้นครับ
เพราะฉะนั้นยังต้องติดตามสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดนะคะขอบพระคุณท่านรองนะคะช่วงนี้ค่ะนี่ก็เป็นสถานการณ์ส่วนหนึ่งค่ะที่กำลังเกิดขึ้นเช้าวันนี้เรามาอัปเดตกันนะคะคุณเชิญสารคุณวิริศคะเพราะฉะนั้นพื้นที่ริมน้ำค่ะไม่ใช่แค่ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเท่านั้นถ้าฟังข้อมูลแบบนี้นะคะทางโซนของภาคเหนือภาคกลางลุ่มแม่น้ำต่างๆเนี่ยค่ะใกล้คลองใกล้พื้นที่แหล่งน้ำที่ไหนยังคงต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ครับ ครับ